สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคม ขอบคุณทุกๆคนทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะ ชื่นใจเป็นกำลังใจมากๆขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมเพราะว่าเห็นเฉพาะดาวจรเท่านั้น จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านว่าสอดรับกับดาวจรในขณะนี้หรือเปล่า ถ้าพื้นดวงเดิมของคุณดี เวลาที่ดาวจรมาดีคุณก็ดี พื้นดวงเดิมไม่ดี เวลาดาวจรมาดีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าดีน้อย หรือรู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่ มาดูดวงของชาวมิถุนในเดือนนี้กัน สำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึง สิบสี่ กรกฎาคม แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่มิถุนจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ตัวคุณยังมีเกตจรกุมลัคน์อยู่ ข้อดีคือคุณจะมีเซนส์ค่อนข้างแม่น แต่ว่าอีกด้านหนึ่งทำให้วิตกกังวลสูงคิดมาก แล้วก็สับสนอยู่บ่อยๆ ตัวคุณเองก็ไปจรอยู่ในภพอริด้วยเลยดูเหมือนมันจะมีแต่ปัญหาเนาะในช่วงนี้ วันที่ สี่ ธันวาดาวพุธดาวประจำตัวของคุณจะออกจะจรออกจากภพอริแล้วนะ ก็อาจจะค่อยยังชั่วขึ้นนิดนึงไปจรเข้าภพปัตตนิแต่ว่าดาวเป็นประ พอตัวคุณไปจรอยู่ในภพปัตตนิมันก็จะคิดถึงเรื่องปัตตนิ เรื่องคนรักคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาสุดแต่ว่าคุณพบเจอเรื่องอะไร แต่ว่ามันจะต้องมีเหตุให้คุณเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่กับเพศตรงข้ามหรือต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มาก ตัวคุณเป็นประทำให้ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะ อาจจะ รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงโดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจ เกรงใจคนอื่น ระวังจะถูกเอาเปรียบจากเพศตรงข้ามได้นะ จากการถูกหลอกถูกโกง หรือถูกผู้ใหญ่หลอกใช้ก็ได้ ข้อที่ต้องระวังก็คือช่วงเนี้ยพอตัวคุณไปจรอยู่ในภพปัตตนิ จริงๆปัตตนิเป็นภพที่ดี เพียงแต่ ตัวคุณจะถูกบีบจากดาวบาปเคราะห์ถูกบีบ ทั้งอังคารในภพอริเนี่ยบีบหลังอยู่นะ อริก็หมายถึงปัญหาอุปสรรค เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีปัญหากับเพื่อน อาจจะเรื่องขัดผลประโยชน์กัน แล้วเสาร์ซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์อีกดวงหนึ่งก็บีบหน้าอยู่ในเรือนมรณะในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วย คือคุณโดนภพอริกับมรณะบีบอยู่มันอาจจะทำให้คุณมีความเครียด เพราะฉะนั้นรับมือกับความกดดันนี้ด้วย วันที่ สิบหก ธันวา ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสหัชชะจรเข้าภพปัตตนิร่วมกับพุธตัวคุณ พออาทิตย์เล็งลักนี่ทำให้อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่นะ เรียกว่าชีพจรลงเท้า มันจะต้องมีเหตุให้ไปนู่นมานี่ ไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้เตรียมการ อาจจะต้องเดินทางกระทันหัน หรือช่วงนี้คุณอาจจะติดเพื่อนน่ะ อาจจะต้องออกไปพบปะผู้คน แล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์สักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าช่วงต้นเดือนเกตยังกุมรักคุณอยู่เนี่ย แล้วก็พออาทิตย์เล็งมันทำให้อารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่าย ระวังเรื่องของคำพูดด้วย พุธในเรือนธาตุไฟก็แรงอยู่แล้ว มีอาทิตย์มากุมอยู่อีกดวงหนึ่ง จริงๆพุธกับอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่ดาวที่ดีมาก เสริมส่งในเรื่องของไหวพริบสติปัญญาความฉลาดคุณจะแก้ปัญหาเก่งเพียงแต่ พออาทิตย์เล็งรักแล้วอารมณ์ร้อน พอลงอารมณ์ร้อนแล้วอาทิตย์ก็ธาตุไฟพุธคำพูดคุณก็ไปอยู่ในเรือนธาตุไฟเหมือนกันธนูเนี่ยธาตุไฟ มันเลยให้คำพูดของคุณจะแรงคำพูดคุณจะกดดัน เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาระวังเรื่องของคำพูดสักนิดหนึ่งนะ ตัวคุณจรร่วมอยู่กับอาทิตย์เจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยเพื่อนฝูงก็อาจจะแนะนำในเรื่องของการงานให้หรือเป็นแม่สื่อแม่ชักแนะนำคนรักคู่ครองให้ก็ได้นะ วันที่ยี่สิบห้าเกตจะจรออกจากตัวคุณแล้ว เพราะฉะนั้นตัวคุณในเรื่องของความคิดในเรื่องของจิตใจมันจะปลอดโปร่งมันจะเบาขึ้นไปอย่างน้อยๆก็เปราะหนึ่งละนะ ความวิตกกังวลต่างๆมันจะคลี่คลายลงไป หรือคุณอาจจะต้องมีการติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษามากขึ้น หรือมีเกณฑ์เดินทางไกล วันที่ ยี่สิบหก ธันวา ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณจะจรเข้าภพมรณะเนี่ยระวังในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วย จริงๆมรณะก็แปลว่าต่างประเทศได้นะ คุณก็เดินทางต่างประเทศได้เพียงแต่อีกภพความหมายหนึ่งของภพมรณะก็คือความเจ็บป่วย นะ แล้วก็ ระวังในเรื่องของความเครียดในเรื่องของกระดูกหรือว่าระบบเส้นประสาทเนี่ยถ้าป่วยแล้วป่วยมันป่วยนาน เพราะจรร่วมกับเสาอะเสาเป็นเกษตรในเจ้าเรือนมรณะพอป่วยแล้วป่วยนานรักษานานนะ เพราะฉะนั้นผ่อนคลายตัวเองบ้าง อย่าไปเครียดมากนัก แต่ว่าตัวคุณไปจรร่วมอยู่กับศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันเนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณจะราบรื่นขึ้นนะ ตัวคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในหลายๆเรื่อง และพุธเองเขาก็เป็นดาวคู่สมพลอยู่กับเสาร์ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่คุณจะได้ใช้ศักยภาพของตัวเอง หรือจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะปรับตัวได้เก่งมากขึ้นนะในเรื่องของการงานดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานจรอยู่ในภพสุภะราหูไปแจ้งผลวินาศ วินาศก็หมายถึงการต่างประเทศ ถ้าคุณสุภะนี่ก็ต่างประเทศได้ เพราะฉะนั้นการงานของคุณเนี่ยจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้า สุภะหมายถึงตำแหน่งก็ได้นะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ยิ่งคุณที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนี่ยดีมากเลย หรืองานที่คุณต้อง support คนอื่น งานเบื้องหลังเป็นมันสมองของทีมผลงานจะออกมาดีเจ้านายสนับสนุน หรืองานที่เป็นตัวกลางในหน้าตัวแทนงานที่มีค่าคอมมิชชั่นก็เด่นมากในช่วงนี้นะ พฤหัสในภพสุภะเนี่ยทำให้เรื่องการงานของคุณจะมีความราบรื่นมากขึ้น มีความสำเร็จ มีโชคลาภดี ส่วน คุณที่ทำงานไม่ได้เกี่ยวข้องกับอย่างที่บอกมานะเป็นงานรูทีนปกติธรรมดาดาวราหูที่อยู่ในภพวินาศนี้ต้องระวังในเรื่องของความประมาทความใจร้อนเอาไว้บ้างนะจะทำให้การงานคุณผิดพลาดเสียหายได้หรือการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบเท่าที่ควรนะแล้วดาวอังคาร ที่จรอยู่ในภพอริเป็นเกษตรนะร่วมกับอาทิตย์เจ้าเรือนสหัชชะเนี่ย ระวังเพื่อนร่วมงานสักนิดหนึ่งนะเขาจะตั้งตนเป็นศัตรูหรือว่าแอบแทงข้างหลังช่างฟ้องไงบางช่างยุมีเรื่องอะไรนิดหน่อยก็เก็บไปฟ้องเจ้านายนะก็ระวังนิดนึงแต่ว่าในด้านดีดาวอังคารเจ้าเรือนอริที่เป็นเกษตรทำให้คุณเป็นคนที่มีความอดทนแล้วก็มีความมุมานะคุณจะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้ด้วยความมุ่งมั่นความการลงมือทำของคุณนะหรือมิถุนหลายๆท่านอาจจะดิ้นรนเพื่อเป็นเจ้าของกิจการเองก็ได้นะเบื่อเป็นลูกจ้างแล้วอยากเป็นนายของตัวเองแล้วก็อยู่ในช่วงจังหวะที่สามารถทำได้ ในเรื่องการเงินวันที่สามธันวาศุกร์เจ้าเรือนปุตตะจรเข้าภพมรณะ คือปุตตะมรณะนี่ทำให้คุณมีโชคลาภจากการเสี่ยงหรือว่ามีรายได้ที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เพียงแต่ศุกร์คุณไปจรเจอเสาคู่ศัตรู ก็เลยทำให้คุณจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหรือบุตรหลานบริวารเจ็บป่วยเงี้ยก็เสียเงินลูกน้องสร้างความเดือดร้อนให้ก็ทำให้เสียเงินได้รวมถึงการลงทุนในช่วงนี้ต้องรอบคอบมากๆนะการให้เครดิตปล่อยเครดิตระวังนิดนึงแล้วก็การที่คุณเครดิตของตัวส่วนตัวคุณด้วยต้องระวังเสียชื่อเสียงเสียเครดิตนะ วันที่สี่ธันวาอังคารเจ้าเรือนลาภะจรเป็นเกษตรอยู่ในภพอริ คือต้องบอกว่า ราภะนี่หมายถึง ลาภผลรายได้นะพอไปอยู่ในภพอริเนี่ยถามว่าลาภะเขาก็เป็นเกษตรด้วยนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่คุณจะหาลาภผลรายได้ได้ค่อนข้างดีเพียงแต่มันต้องเหนื่อยอะเห็นเงินอยู่ตรงหน้าเนี่ยจะคว้าเงินนี่ก็ต้องแบบลุยต้องแลกต้องเหนื่อยกันแบบสุดๆนะแต่เรียกว่าเดือนนี้การเงินการทองของคุณก็ยังไปได้เพราะดาวลาภะเป็นเกษตรเพียงแต่เขาไปเป็นเกษตรในภพอริเท่านั้นเองกว่าจะได้เงินกว่าจะประสบความสำเร็จก็ต้องออกแรงต้องเหนื่อยกันสักหน่อย ในเรื่องของความรัก พฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่ในภพสุภะนะมีโอกาสคุณที่ยังไม่มีคู่นะมีโอกาสที่จะได้เจอก็เจอกันในแวดวงการทำงานของคุณติดต่อแล้วเจอกันก็ได้มีโอกาสที่จะเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะหรือคนที่เคยอกหักผิดหวังมาก่อนหรือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะ ส่วนคุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วดาวปัตตนิจรอยู่ในภพสุภะเนี่ยคู่ครองก็จะเป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีอยู่นะ แต่ว่าคุณก็ต้องพยายามอยู่กับปัจจุบันนะอย่าไปคิดถึงในเรื่องราวในอดีตหรือเอาเรื่องเก่าๆกลับมาเป็นปัญหาอีกไม่ได้นะเอออยู่คือเฉพาะเรื่องใหม่เนี่ยก็พอแล้วเวลาที่มีเหตุต้องทุ่มเถียงอะไรกันเนี่ยไม่ต้องไปรื้อฟื้นเรื่องเก่ากลับมาเป็นปัญหาใหม่นะถ้าคุณทำได้ก็ต้องบอกว่าชีวิตคู่ก็ราบรื่นดีขึ้นนะมีโอกาสก็ชักชวนกันไปทำบุญเนาะจะได้ทำให้ความรักยั่งยืนแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนี่คือภาพรวมของชาวมิถุนในเดือนธันวาคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า